ทำไมมีผ้าห่มรับแล้วพี่น้องตอนนี้อยากนอนอยู่ข้างนอนบ่ได้มันอยู่สนามบินกีฬายินดีด้วยจ้าพ่อลูกขอบคุณครับพัทราทิพาสวัสดีพ่อสวัสดีครับพี่โน่นเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณครับพัชรีสวัสดีพ่อยินดีด้วยนะพ่อขอบคุณครับทัศนีสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ไก่ยินดีด้วยนะคะขอบคุณครับสมใจกำลังรับชมสวัสดีนะครับนลินทิพย์เดินทางปลอดภัยครับคุณพ่อขอบคุณครับมีแต่ให้สวัสดีครับพ่อเอลูกต้าสวัสดีนะครับเปรมฤดีสวัสดีนะครับลำยงสวัสดีครับมนัสผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพ่อขอบคุณครับจินดากำลังจะสวัสดีนะครับรัตดาวานสวัสดีพ่อลูกสวัสดีนะครับสวัสดีครับต้าวมีแต่ให้ยินดีด้วยนะครับปลอดภัยตลอดการเดินทางขอบคุณครับไปแล้วก็สิกลับมาพี่น้องไปก็มาไฟเย็นครับมาไฟเย็นกลับมาซ้อมต่อเดินทางนิสลานิสอะไรเกษรินสวัสดีนะครับสอนยินดีด้วยครับที่ระเบียบได้เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมอีสานครับก็ปลาบปลื้มหลายพี่น้องบ่คิดบ่คิดว่าเขาจะสิเหลียวเห็นเฮาสาลียินดีด้วยพ่อสวัสดีครับลัคนาสวัสดีครับพ่อเอสสวัสดีครับลูกจักรยินดีด้วยนะครับพ่อขอบคุณมากนะครับลูกรัตดาวันยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับแจ้เข้ากลุ่มแล้วรอชมขอบคุณครับเป็นเมื่อดีข้างหลังใครนั่งแอบ <laughs> นั่งกำลังสวัสดีครับแม่จูนพี่นุ่นเจอคนหล่อแต่เช้าเลยค่ะขอบมาแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าจอดของเราเครื่องบินเพิ่งลงพี่น้องตื่นแต่หกโมงเช้านอนลูกนอนลูกนอนตีเลยว่าแต่ว่าพอนอนตีพอพอนอนตีสองลูกน่าจะนอนตีสี่มั้งนะเจ๊ต้อมรอในกลุ่มแล้วจ้าบิวสวัสดีครับพ่อใครยังไม่เข้ากลุ่มนะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้าเลยนะพี่น้องเด้อฝ้าวเข้าเด้อเพราะว่าคือจังพี่น้องเคยเห็นนั่นแหละฮอดมือมาสิวุ่นวายวุ่นวายแล้วก็เข้าบ่ได้ดึงบ่ทันเดี๋ยวพี่น้องสิเสียอรรถรสบ่อยากให้พลาดแม้แต่วินาทีเดียวเด้อพี่น้องเด้อบอกกันต่อๆไปด้วยครับทีมที่ไลฟ์ของเราคือว่าเปิดวงคือเถิงเด้อพี่น้องเด้อทีมเถิงเด้อพี่น้องทีมทีมเถิงเป็นผู้มาไลฟ์ให้พี่น้องได้ดูในในวันเปิดวงนะครับแต่บิ๊กอ่าบิ๊กเมาน์เทนนั้นเป็นเป็นเป็นเอเย่นแต่บิ๊กเมาน์เทนจะเป็นการเก็บภาพไว้ให้ทางอ่าเก็บภาพเราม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 า on air ที่หลัง รับรางวัลไหนครับวันนี้รับที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แต่ตอนนี้พ่อกับลูกไปแล้วพ่อกับลูกจะเข้าไป ไอ อ่าทางทางทางกระทรวงให้พ่อกับลูกเข้าที่ที่กระทรวงก่อน เข้าที่กระทรวงก่อนค่อยค่อยไปที่ศูนย์วัฒนธรรม พอดีแม่แม่กับแม่แม่กับแอมไปรอรับพ่อกับลูกอยู่ที่ สุวรรณภูมิแล้วแม่ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว แม่ไปตั้งแต่เมื่อคืน ไปรอรับพ่อเพราะว่าพ่อกับลูกติดซ้อม พ่อกับลูกติดซ้อม รับรางวัลเสร็จก็ต้องตีรถกลับมาอีกนะครับเพื่อผลงาน อ่าอ่าตอนนี้ถามว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหมตามความรู้สึกพ่อก็โอเคอยู่แต่แต่ตอนนี้ก็กำลังเพลงที่ยังไม่ซ้อมกับเพลงที่เพลงที่ยังไม่ซ้อมกับเพลงที่ซ้อมไปแล้วก็จะมีการแก้การปรับไปเรื่อยๆเพราะว่าบางเพลงมันอาจจะเออคือตามซ้อมมามันอาจจะแน่นไปไหม แน่นไปไหมลกไปไหมก็คือเราจะต้องมาปรับตรงนี้อีกทีถามว่าแน่นไหมแน่นทุกเพลง เพราะว่าแดนเซอร์เรามาเยอะ <laughs> ยิ่งรวมกันสามทีมโอ้ยพี่น้องบ่มีหม่องยืน ร่วมกันสามทีมบ่มีหม่องยืนเลย ถ้าแม่นต่อมา ต่อแม่นต่ออันข้างอ้อมพี่น้องก็ยังสิเต็มอยู่ ครับอ่างานอ่า สำหรับหกปีสิบปีนี้บ่อยากให้พี่น้องพลาดใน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 การชมเลยพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดบ่เป็นหน้าเวทีผู้ใดมาหน้าเวทีใดก็อยากให้มาพี่น้องครับแต่ว่าก็อย่าลืมซื้อกลุ่มปิดไว้นะครับเพราะว่าเอามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันกับหกสิบปีของระเบียบวาทะศิลป์ว่าอ่าหกสิบปีเอ่อหนึ่งได้มาร่วม ชื่นชม กับความทุ่มเทของลูกๆหน้าเวทีหรือจะซื้อไลฟ์เก็บไว้ดูเวลาคิดถึงลูกในวันเปิดวงว่าเออวันนั้นเปิดวง มันเป็นยังไงเปิดวงของหกสิบปีพี่น้องก็สิได้เบิ่งนะครับผม สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีบางบางคนก็สิว่าเออคือว่าเฮ็ดกาบัตรเหมาๆก็ก็เข้าใจพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจบางคนก็สิ อ่าอยากซื้อบัตรเหมาบางคนก็สิซื้อรายวันแต่ว่าก็ ก็เดี๋ยวสิปรึกษากับแอดมินอีกเทื่อหนึ่งว่า ตาม ตามที่คุยกับ ครอบครัว ทีมผู้บริหารนำกันก็ว่าสิไลฟ์พี่น้องเบิ่งอาทิตย์ละครั้ง ทุกวันเสาร์ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ละครั้งนะครับก็สิไลฟ์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันทางบ้านสำหรับผู้ที่บ่มีโอกาสได้อ่าติดตามไปเบิ่งทุกๆสถานที่นะครับผม สวัสดีนะครับผู้เข้ามาใหม่นะครับชาลีวันนะครับผมพ่อต้องให้พระเอกนางเอก อ่าอะไรร่วมกันครับครับเดี๋ยวสิมีมือไล่ขายอยู่ครับเพราะว่าพี่อาสวัสดีนะครับพี่อาโอ้ไม่ได้เห็นนานแล้วไม่ได้เห็นพี่อานานแล้วขอบคุณมากนะครับสำหรับความยินดีนะครับ อัมพรสวัสดีพ่อลูกสวัสดีนะครับบีบีอะไรลูกว่าอะไรฟาดหนาขาวอ่องตอง <laughs> ใช้แอปลูกใช้แอป ใช้แอปพ่อกับน้องใช้แอป <laughs> บุปผาซื้อทั้งครั้งที่ไลฟ์ขอบคุณนะครับซื้อทุกครั้งที่ไลฟ์นะครับ อ่าสมคิดสวัสดีคุณพ่อคุณลูกสวัสดีนะครับสมคิดซื้อบัตรหรือยังเนาะลาเต้ซื้อยังเข้ากลุ่มหรือยังลาเต้ ลาเต้เข้ากลุ่มยังลูกยมมี่ดีจ้าสวัสดีครับอาภาพรสวัสดีจ้าพ่อบอกลา อาพรเข้าเข้ากลุ่มหรือยังฟ้าเหนือแดงเข้ายังเนาะผมกับ แฟนรอในกลุ่มอ๋อรอในกลุ่มแล้ว สาลีสวัสดีลูกบีบีบีเอามานัดหกสิบปีขอให้ระเบียบครับผมขอบคุณมากนะครับ อารมณ์ดีคุณครูอารมณ์ดีเข้ากลุ่มหรือยังคุณครูอารมณ์ดี แม่ปกรณ์สวัสดีจ้าพ่อสวัสดีครับต้าหมูยิ้มหน่อยครับเอาต้าหมูยิ้มหน่อย ยิ้มแบบง่วงๆหน่อย ยิ้มยิ้มแบบง่วงๆหน่อย
การเดินสแตน ชาญชี สองหนึ่ง พร้อมแล้วที่จะเดินทาง
ไม่ต้องเก๊กเลยยิ้มหล่อๆเลย
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารสกายบอส ซี เอ็ม ที วี ไอ พี
รอในกลุ่มแล้วจ้า
ค่ะ สำหรับผู้โดยสาร
ปราณียินดีสำหรับรางวัลที่ได้รับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวอ่าใส่ชุดเต็ม สูตรเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลงให้พี่น้องเบิ้งอีกเทีนึงเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ไปแบบชิวๆกัน สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับทองใบสวัสดีพ่อลูกเต้ารอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับสุรักษ์สวัสดีพ่อสวัสดีครับคุณรวมสวัสดีพ่อรอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้านะครับแม่เพนคุณพ่อคุณลูกแม่เพนเข้ากลุ่มหรือยัง อ่า สอนรอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับสุนันทารอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ พิมพ์สมัยเข้ากลุ่มหรือยังเนาะกัญญารอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ ฟ้าเหนือแดงระเบียบปังปังสถานแล้วก็ฟ้าเหนือแดงเข้ากลุ่มหรือยัง นันสวัสดีนะครับธนันทรรอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ โอปาดสงสัยลูกชาย หลาง่วงนอนเพราะแต่ลูกผมก็ง่วง <laughs> เพราะว่านอนดึกกันนะครับ ปีแดงสวัสดีพ่อวันนี้ราคาจะซื้อครับ รีบซื้อรีบเข้ากลุ่มนะครับ เพราะว่ายังไงวันที่คนที่จะไปรอวันที่เจ็ดยังไงก็วุ่นวายนะครับ ไม่ว่าจะเพราะคณะเรานะครับ คณะอื่นเหมือนกัน ถ้าถึงวันทำการแสดง ทุกคนก็ลังเลอยู่หรือทุกคนก็อาจจะรอคิดว่า เออ รอบัตรแจกบัตรฟรีอยู่ยังไม่เข้าไม่ต้องไปรอนะครับ บัตรแจกบัตรฟรีไม่ต้องรอนะครับ เรามาสนับสนุนกัน ไม่ต้องไปรอบัตรแจกบัตรฟรีนะครับ เข้ามานอนรอ เพราะว่าบางคนอาจจะยุ่งยากในการทำมันอาจจะไม่ง่ายนะครับ ถ้ามันรอก็จะบางคนก็พลาดโอกาสนะครับ ได้เข้าแต่ไปเข้าดึกๆนะครับ ครูคิวสวัสดีนะครับครูคิวมาไหมวันที่เจ็ดอ่ะ สุกัญญารอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับ ทองศรีสวัสดีคุณพ่อคุณลูกรอในกลุ่มขอบคุณครับออมรอในกลุ่มแล้วคุณพ่อดีมากเลยครับ บรรจงขอแสดงความยินดีคุณพ่อคุณลูกนะครับขาย อ่าชายเต้าสำหรับรางวัลขอบคุณมากนะครับ ไม่ได้นอนตีคุณพ่อนอนเศร้า ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ซ้อมดึกครับลูกก็สิประมาณตีสี่นี่แหละ แต่ว่าพ่อเขามานอนก่อนอยู่ พ่อตีสองสวัสดีคุณพ่อสวัสดีสุภัตตาสวัสดีนะครับมาริวันสวัสดีเจ้าพ่อสวัสดีครับ ใครยังไม่เข้ารีบเข้าเลยนะครับวันนี้นะครับไม่ต้องไม่อ่าลูกอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไหลเพราะว่าลูกต้องซ้อมซ้อม
ท่านผู้โดยสารสายการบินไทยสกายโปรดทราบค่ะ
ซ้อมเต้น
ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในแถวที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า แถวที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขสามขอบคุณค่ะ โปรดแสดงบัตรที่นั่งพร้อมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง เพื่อการตรวจสอบขณะขึ้นเครื่อง
ไปเลยกันนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแถวอื่น
ไป
กรุณารอเรียกเป็นลำดับถัดไปขอบคุณค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมและศูนย์วัฒนธรรมครับ
Thank you for your waiting. Thai Sky Airways would like to invite passengers holding boarding pass
รอใน กลุ่มแล้ววิไลวันขอบคุณครับ
with seat number between row fifty to fifty-nine
จำเนียนเจ็ดตุลาไปเปิดวง
can board at the aircraft at gate number three.
หน้าเวทีจ้าพ่อ
Please have your boarding pass and identification ready for inspection.
ขอบคุณ มากนะครับเดี๋ยวเจอ กันครับ เชียร์ ทั้งในกลุ่มหน้าเวทีขอบคุณมาก
For remaining passengers, please remain row number three aircraft.
ครับออมขอแสดงความยินดีคุณพ่อกับน้องต้าขอบคุณนะครับอังสุมารินสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
Thank you.
ประภัยแม่ประภัยสวัสดีครับพ่อลูกสวัสดีครับ อ่า เออ สุขสันต์สุขสันต์สุขสันต์ อ่าเข้าตั้งแต่ขายบัตรแรกโอ้ยขอบคุณมากเลยครับรักมันจริง ครูดิวติดงานวิทยาครับพ่อส่งกำลังใจสมาชิกในทุกคนทุกคนขอบคุณครับถึกเลขบ้างวะมือก้อนเนี่ยคุณคิวถึกเลขบ่ อังรอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับบัวผันสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับตุนรอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับ บัตรหน้างานกี่บาท บัตรหน้างานร้อยยี่สิบครับ บัตรหน้างานร้อยยี่สิบเด็กหกสิบบาทนะครับ บัตรหน้างานร้อยยี่สิบ เด็กหกสิบบาทนะครับ อ่ารอบนี้เราจัดเองครับ แต่ตอนปิดวงเราให้อ่าบริษัทกรุงเทพเขาจัดก็เลยอาจจะอ่าพี่น้องอาจจะไม่ happy เท่าไหร่ รอบนี้เราเลยขอจัดเองเพื่อ คืนกำไรให้พี่น้องนะครับผมคุณช่วยสวัสดีครับ
ท่านผู้โดยสารสายการบินไทยสมายโปรดทราบค่ะ
ครับพ่อสวัสดีครับแม่มันช่วยในตอนนี้
สายการบินไทยสมายเที่ยวบินที่
จันทร์พรอในกลุ่มครับพ่อสนับสนุนทุกไลฟ์ขอบคุณครับ
ดับเบิลยูอี ศูนย์สี่หนึ่ง ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารทุกท่าน
วนิชารอในหลายวันแล้วจ้าขอบคุณคร
ขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขสาม ประตูทางออักหมายเลขสาม
บคาวีรอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ
ในนามของสายการบินไทยสมายวันนี้คู่ฟ้า ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน
ธนก
และขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทางกับสายการบินไทยสมาย
รนะครับสวัสดีพ่อสวัสดีครับ แม่ภัยรอในกลุ่มแล้วพ่อขอบคุณ นะค รับ
Thank you for your waiting. Thai Smile Airways flight W E zero four one
อ่า แอมซ่ารอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับ
would like to invite all passengers to board at aircraft at gate number three.
แป๊วรัตโม รารัตน โมรา
We would like to thank you for flying with Thai Smile Airways and wish you have a pleasant flight.
สวัสดีพ่อ ลูกเต้า ลูกชายสวัสดี ครับพวงพยอมเจอกันหน้าเวทีจ้าพ่อขอบคุณนะครับจะเจอกันครับ ดีจ้าข้าวแซ่บเห็นหน้าเด็กน้อย <laughs> ประจวบแสดงความยินดีพ่อกับลูกนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับบุญชูสวัสดีพ่อสวัสดีครับ ราคาบัตรหน้างานครับคืนกำไรให้พี่น้องนะครับยกกรุงเทพไปหน้าห้าง กันจ้าเปิดวงขอบคุณครับขอบคุณตั้งแต่มาทุกมาเลยพี่น้องได้อยากให้มาหลายที่สุดแหละพี่น้องอยากให้มาหน้างาน อ่ามื้อนั้นก็บังเอิญมาเปิดวงพร้อมกันบ่แม่นสี่คณะติ สี่คณะมี เสียงอีสาน ศิลป ศิลปินภูไทยแล้วก็ รุ่งสยามวาทศิลป์แล้วก็จะเป็นระเบียบวาทศิลป์ครับมื้อนั้นเปิดพร้อมกัน พี่น้องทางโซนกาฬสินธุ์ก็ดีไปทางพอวีซะเนาะ พี่น้องทางอุดรก็ดีไปโซนทางเสียงอีสานไปหาแม่นก ของเฮาต้องมาจากทุกทั่วสารทิศเด้อพี่น้องเด้อ หนูไปโรงเรียนก่อนพ่อเดี๋ยวมาดูย้อนหลังครับ ไปเลยลูกก่อน สุรักษ์เข้ากลุ่มวันแรกเลยค่ะขอบคุณครับเกตมณีศรีสะเกษไปสาวัตถีค่ะ ฝ่ามาเด้อลูกชายล่ะคือรอหน้ารักแท้ค่ะ พยายามสิบ่นอน <laughs> แต่ว่า คันแม่นแต่นี้ก็บ่มีแนวเล่นบ่มีแนวเฮ็ดก็สิหลับ งานพ่อกำลังสิ ง่วงแล้วเขาเรียกของเราหรือยัง เรียกคนเข้าแถวแล้วไปเราไปฝั่งโน้นกัน หาหม่องนั่งก่อนนะพี่น้อง วันนี้เดินทางด้วยไทยเวียดเจ็ตเหมือนเดิมนะครับไทยเวียดเจ็ตเหมือนเดิม มาสแตน
สวัสดีค่ะจากสายการบินไทยเวียตแอร์ ที เอ็น ที พี Flight สอง ซึ่งจอดในทางบินท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
ไปจากปากช่องโอ้มาจากปากช่องปากช่องเราเจอกันหลายจะหลายรอบแล้วแล้วจะเป็นงานกฐินของกำนัน
ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือที่นั่งใน ขึ้นเครื่องประตูทางออกหมายเลขห้าค่ะ
ที่เขาใหญ่อีกรอบหนึ่งครับ
สายการบินไทยและเจแปนขอลาผู้โดยสารทุกท่านและเดินทางโดยสวัสดิภาพในช่วงเวลาที่ดี
แล้วก็จะมี ปากช่องที่ที่เห็นตอนนี้ก็น่าจะมีสองงานไม่รวมบิ๊กเม ลเทนนะครับ
Thank you for waiting, ladies and gentlemen.
ไม่รวม บิ๊กเมลเทน
This is the announcement for Thai Vietjet Air Flight leaving to Ban Muang bound for Suvarnabhumi International Airport. We would like to invite passengers seated in row eleven to twenty-five to proceed for boarding at gate number five.
อ่ะสวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องดีๆ หน่อยเออเออ
We wish all passengers have a pleasant flight.
หิวมากๆเลย
Thank you. Enjoy flying.
เอาเขาบอกให้ทักทายไม่ได้บอกไปบอกว่าหิว
สวัสดีครับ ทักทายตอนเช้าครับ
ถามที่พวกแม่แม่กินข้าวกันหรือยังเอามาส่งเอามาส่ง
กินข้าวกันหรือยังครับ
บินไทยสมายล์โปรดทราบค่ะ ประกาศครั้งสุดท้ายจากสายการบินไทยสมายล์เที่ยวบินที่ ดับเบิลยู อี ศูนย์สี่หนึ่ง
บอกเลยพ่อก็หิว
ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่เหลือทุกท่าน ขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขสาม
ไม่เอาโดนัทนะ
ประตูทางออกหมายเลขสามขอบคุณค่ะ
ไม่เอาสลัด
<laughs>
Thank you for your
โรล
อ่า
waiting. This is the final call of Thai Smile Airways Flight W E zero four
โล สลัด สลัด โลหรือโลสลัด
สลัดโรล
one.
สลัดโล
Would like to invite all remaining passengers to board
สลัดโลไม่ เอา
ไม่เอาขนมปัง
at the aircraft at gate number three.
ไม่เอาขนมบ๊วย
Gate number three immediately.
เอาอะไรเอาปู阿拉สก้าอย่างเดียว
Thank you.
พ่อไม่ได้กินนานแล้ว
ไม่เพราะว่าเรา ไม่เราก็เอาขึ้นเครื่องไม่ได้
เอ้าก็ฝากแม่มาไง ฝากแม่มาไง ขนมปังไม่เอาโลสลัดไม่เอา โดนัทไม่เอา เอาแต่ปูรัดก้า เออ ผมมีโอกาสไปกินปูรัดก้าตัวเป็นๆไหมเราเออวันนั้นลูกเอามาก็ตัวเป็นเลยเนาะสั่งครั้งแรกแต่มันแพง ต้องกินของฟิตนี่เลย สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ตื่นขึ้นมา แล้วก็ปลีกเวลามาให้กำลังใจพ่อกับลูกนะครับ ตอนนี้คุณครูก็เตรียมการสอนนะครับ เด็กก็ เตรียมตัวเข้าโรงเรียนฟ้าลูกไส้
มีแต่คนซื้ออะไรพวกที่มันอยู่ในร้านกาแฟพวกที่มันเป็นแบบ เรียกว่าอะไรเป็นพวกขนมปังพวกอะไรอย่างเงี้ยผมไม่กิน
อ๋ออันนี้อันนี้อาฝากบอกพี่ๆแม่ๆนะครับคือลูกลูกลูกไม่กินลูกไม่ได้กินเพราะว่าลูกไม่ชอบพวกขนมที่ปังที่อยู่ตามอ่าร้านกาแฟ ต่างๆพวกคาเฟ่ต่างๆขนม
คาเฟอะไร พวกอ่า
แล้วขนมที่ลูกชอบคืออะไร
ไม่รู้คือรู้รู้รู้แค่ว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านกรุงเทพอะคือคือปลาหวานอะเยอะมากแล้วก็
<chuckles>
เม็ดทานตะวัน
<chuckles> อ่าเม็ดทานตะวันงด <chuckles> เม็ดทานตะวันงดปลาหวานงด อ่าขนมตามตามเซเว่นโดนัทไม่ใช่เซเว่นตามร้านกาแฟพวกขนมเค้กขนมอะไรตางๆโดนัท
เออโดนัท่ที่พี่จีชอบกินอะ ก็ไม่ค่อยกิน
โดนัทก็ไม่ชอบกินแต่ถ้าจะมาฝากถ้าน้องน้องฝากคนอื่นลูกฝากคนอื่นต่อได้อยู่ แต่ลูกไม่กิน
สวัสดีค่ะจากสายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์เที่ยวบินที่
แล้วลูกกินอะไรบัดนี้
ก็ไม่กินอะไร
วีแซดสองหนึ่งหนึ่ง ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
โอ้ยเนาะ
ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
ของมีเยอะๆผมก็ไม่ได้ค่อยกินนะผมก็
ขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลขห้าค่ะ
สั่งกินต่างหาก
สายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและมีช่วงเวลาที่ดีไปกับเรา
ไม่รู้จะกินอะไร
ของของ
ขอบคุณค่ะ
พอของเยอะมันไม่รู้จะ
Thank you for waiting, ladies and gentlemen.
เลือก
This is the announcement for Thai Vietjet Air Flight V Z two one one
พอของเยอะไม่นึกไม่นึกว่าจะกินอะไรแต่ ตอน ตอน ตอนตอนไม่
bound for Suvarnabhumi International Airport.
ตอนไม่กินก็นึกอยากอยู่ว่า เออ จะกินอันนี้
Now we would like to invite all remaining passengers to
ๆ
ขึ้นเครื่องไปก็จะ
proceed for boarding at gate number five.
กิน มาม่า
สวัสดีพ่อกับ
Thank you for flying with Thai Vietjet Air.
ต้าสวัสดีครับ เดินทาง ปลอดภัยยินดีกัน
We wish our passengers have a pleasant flight.
นะพ่อลูกขอบคุณครับ
Enjoy flying.
แม่บังออนสาหร่ายมักบ่ลูก สาหร่าย นานๆทีเนาะ สาหร่ายนี่ก็โดนครับ
ไม่ค่อยกินอ่ะ
บ่ บ่ค่อยกินครับสาหร่ายก็ได้ ส่วนมากก็สิแม่นแต่พ่อเมี่ยน พ่อก็ญ้อนความเสียดายพ่อก็กิน มื้อเช้าหนูชอบหมูกระทะใช่ไหมลูก อันนี้แน่นอนครับ วันนั้น วันนั้นพวก ของ ของแม่ติ๋วเอามาใช่ไหม เอาแม่จิ๋วเอามาใช่ไหมวันนั้น สิบชุด ที่เอามาจาก อ่า วัด
ไม่เจียวอะไรหนูสั่งแม่เขียวมาจากบ้าน
บุ้ย สั่งมาจาก อยากมีเงินเยอะๆจะได้จ่ายมาดูเอง <chuckles> จะได้จ้างมาดูเอง โอ้ย สาธุ งวดนี้หลายๆ งวดนี้ก็จั่งเอาใหม่เด้อ เว้าคือเนาะ ซื้อ เงิน อ่า สุกัญญาบอกว่าเงิน อ่า อยากมีเงินเยอะๆ จะเอาเยอะขนาดไหน ตอนนี้ก็ยังไม่มีที่เก็บแล้ว มีฮอส่วนตัว มีเครื่องบินส่วนตัวแล้ว จะเอาเยอะขนาดไหน ทางที่ดีคือเอารถ เอาเครื่องบินส่วนตัวมา มารับพ่อกับลูกกับวงไปแสดงที่นู่นเลย ขอให้คุณพ่อคุณลูกเดินทางปลอดภัยด้วยความปลอดภัย ขอบคุณนะครับ สื่อสองวงเลยเสียงอีสานกับระเบียบตามมังกร อ๋อครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจลูกๆนะครับ ลูกพ่ออยู่ทุกที่
เชื่อไหมพ่อว่าวันนี้ต้องมีแหละสตรอเบอรี่เนี่ย
อะไรนะ
<laughs> สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ พ่อกินอยู่ สตรอเบอรี่ กับอะไร ลูก ลูกดำๆ ลูกอะไรลูก
อ่าเชอรี่
สตรอเบอรี่
ได้มะขาม
ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์เที่ยวบินที่ วี แซด สองหนึ่งหนึ่ง วี แซด สองหนึ่งหนึ่งขณะนี้เราพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่าน กรุณาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ณประตูทางออกหมายเลขห้าด่วน ขอบคุณครับ
มาลูก
Ladies and gentlemen, may I have your attention please?
แล้วตกลง แหวนลูกเห็นไหมน่ะ
This is the final call for Thai Vietjet Air Flight V C two one one
มันไม่น้อย บาทนะนะ
ไม่เอาไปไหนอ่ะพ่อ
for Suvarnabhumi International Airport. We would like to request all remaining passengers to proceed at boarding gate number five immediately. Thank you.
Thank you.
ไทยเวียดเจ็ต มาแล้ว เครื่องบินลำบักเอฟนะครับไทยเวียดเจ็ตแอร์
ไปคนเยอะอยู่
นะ คนคนไปออกันอยู่นู่นนะครับเห็นไหม คนรอขึ้นเครื่องครับ ง่วงสั่งง่าเติบ
อ้าวในคุณพ่อบอกว่าจะมีนานาชาติแล้ว
ก็มีแล้วไง เขารอตรงนี้เสร็จก่อน เขากำลังทำเลนอยู่เห็นไหมนู่นกำลังขยายเลนอยู่ ป้าห่างแล้ว
ยังไม่ได้ไป
อะไรนะ
เอาไปไปเที่ยวสิงคโปร์
ไปเที่ยวสิงคโปร์ ไปลอดช่องก่อนไหม ไปลอดช่องก่อนแล้วค่อยไปสิงคโปร์
ไปทำไมเขาชอบ
อ๋อลอดช่องวัดเกตไง แซ่บตัวพอไม่ได้กินโดนแล้วลอดช่องวัดเกต ขอบคุณพี่น้องแปดร้อยกว่าคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับลูกนะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นเครื่องไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าพ่อกับลูกไปไหนพี่ๆ